ຄົນວັນອັງຄານໜຶ່ງໃບເນາະ ໄດ້ໄพ่แปดไม้ ບອກວ່າໃນຊ່ວງເວລານີ້ເນາະ ວຽກເງິນການງານເນາະ ໜ້າທີ່ວຽກງານທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງທີ່ກຳລັງດຳເນີນທຸລະກິດຢູ່ ກຳລັງລົງມືຢູ່ ນະເວລາປັດຈຸບັນນີ້ ເພິ່ນບອກວ່າເງິນເຂົ້າທຸກທິດທຸກທາງ ໜ້າວຽກກໍໄຫຼເຂົ້າມາທຸກທິດທຸກທາງ ແລ້ວກໍມີຜູ້ອຸປະຖຳຄ້ຳຊູເນາະ ວຽກງານຈະເປັນໄປດ້ວຍດີໃນເມື່ອວ່າເຮົາໄດ້ລົງມືທຳດ້ວຍໂຕຂອງເຮົາເອງເນາະ. ເພິ່ນບອກວ່າຄົນວັນອັງຄານນີ້ເປັນຄົນທີ່ມີສະຕິປັນຍາດີເນາະ ເຊື່ອໝັ້ນຕົວເອງສູງເນາະ ເພິ່ນບອກວ່າມີຄວາມໝັ້ນໃຈຕົວເອງສູງເນາະ. ເພິ່ນວ່າໜ້າວຽກການເງິນການງານເນາະ ໄມ້ແປດອ່າໄพ่แปดไม้ของทาโร่บอกว่าคนวันอังคารนี่ save ตัวเองตลอดเนาะ เพิ่นว่าคนวันอังคารนี่ save เป็น save เนาะ save หน้าเวียกการงาน save เรื่องการเงินการงานทุกๆอย่างเลยเนาะ <coughs> ได้ไพ่ Strength เนาะ Strength นี่บอกว่าอ่าคนวันอังคารนี่ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะเป็นเป็นถ้าเป็นผู้หญิงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะเพิ่นบอกว่ามีความอดทนบากบั่นสู้ซนสูงเนาะเพิ่นว่า Strength นี่ต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนเนาะเพราะว่าอ่าสิงโตนี่เนาะมันเป็นสัตว์ร้ายแต่ว่าคนวันอังคารสามารถสยบศึกความร้ายด้วยความใจเย็นด้วยความเอาใจใส่ได้เนาะเพิ่นบอกจั่งซี้เนาะหลังจากนี้เนาะเพิ่นบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบเดือนตุลาเนาะท้ายเดือนของวันที่อ่าท้ายเดือนของเดือนตุลาคือวันที่สามสิบที่แม่ทายดวงไปจะมีผลส่งถึงวันที่ห้าเดือนพฤศจิกเนาะเพิ่นบอกว่าคนวันอังคารเนาะต้องใช้ความละเอียดอ่อนต้องใช้ความใจอ่อนเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับเวียกงานให้กับสิ่งที่ว่าอ่าจะถาโถมเข้ามาหาเราต้องเฮ็ดตัวเองให้มีสติเด้อเพิ่นบอกว่าหน้าที่การเงินการงานหน้าเวียกเนาะมีความสมบูรณ์ดีและจะเข้ามาเฮ็ดให้คนวันอังคารนี่มีความสำเร็จในหน้าที่การเงินการงาน ส่วนคนโสดเนาะเพิ่นบอกว่าตอนนี้โสดไปก่อนเด้อเพิ่นว่ายังบ่ทันได้อ่ามีผู้ใดเข้ามาอ่าลมเทื่อเนาะแต่ว่าส่วนคนที่มีคู่เนาะมีชู้มีแฟนเพิ่นบอกว่าอ่าต้องเอาใจใส่ช่วยเหลือเบิ่งแยงประคับประคองให้ใช้คำเว้าหวานๆเนาะเพื่ออ่าเฮ็ดให้หัวใจชุ่มเนาะเฮ็ดให้หัวใจมีความชุ่มชื้นเนาะแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาพยายามสร้างรอยยิ้มให้กันเนาะเพิ่นบอกว่าอย่าขึงขังหลายเพิ่นว่าในช่วงเวลานี้เนาะให้ใช้ความอดทนเนาะเพิ่นว่าฝ่ายหนึ่งเป็นไฟฝ่ายหนึ่งต้องเป็นน้ำเนาะทุกทุกอย่างแหละจะดีร่วมกันเนาะไพ่ใบที่สามเนาะเพิ่นบอกว่าสองเหรียญเนาะสองเหรียญบอกว่าในช่วงเวลานี้ถ้าว่าการเงินของคนวันอังคารเนาะสามารถหมุนโตได้เด้อเพิ่นว่าสามารถหมุนโตได้ประคับประคองการเงินการงานได้และเวียกงานที่จะเข้ามาเนาะเพิ่นบอกว่าคนวันอังคารเนาะชื่อนำโชคแม่นได้มาจากเด็กเนาะเพิ่นบอกว่าถ้าฝันเห็นเกี่ยวกับเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยจะให้โชคให้ลาภหรือว่าอ่าถ้าว่าจะอ่าเฮ็ดพิธีเสริมดวงเนาะหรือว่าขอเสริมดวงชะตาเนาะให้ไหว้ให้ไหว้ พระภูมิเจ้าที่เนาะอ่าเจ้าที่เจ้าทานอยู่เรือนชานเนาะเพิ่นจะช่วยเหลืออ่าในข้อนี้เพิ่นว่าคนวันอังคารนี่โชคลาภทางเสี่ยงทางเสี่ยงโชคนี่บ่มีเด้อเพิ่นว่าจะมีแต่ทางการค้าขายเนาะการเฮ็ดเวียกธุรกิจการงานเด้อเพิ่นบอกว่าสุขภาพเนาะเพิ่นว่าให้ระมัดระวังเนาะอ่าเจ็บเจ็บในท้องเนาะให้ระมัดระวังในช่วงวันที่อ่าวันที่สามสิบจนฮอดวันที่ห้าเนาะของเดือนพฤศจิกเนาะให้ระมัดระวังเจ็บในท้องแล้วก็เจ็บขาเด้อทุกคนเด้อให้ระมัดระวังไว้เนาะไพ่สรุปเป็นยิปซีบอกมาว่า ถึงเวียกจะหนักหนาเนาะแต่ว่าคนวันอังคารเนาะสามารถผ่านผ่าอุปสรรคไปได้เนาะเพิ่นบอกว่า คนวันอังคารนี่มีจิตใจที่หนักแน่นเด้อทุกคนเด้อ สำเฉพาะคนวันอังคารเนาะมีจิตใจที่หนักแน่นและก็สู้ทนอดทนผ่านผ่าทุกสิ่งทุกอย่างได้ข้อยต้องการสร้างเนื้อสร้างโตด้วยความตั้งใจของข้อยเองเพิ่นบอกว่าคนวันอังคารนี่จะมีโชคดีเนาะโชคดีของคนชาววันอังคารเนาะมีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เด้อเพิ่นบอกว่าในช่วงเวลานี้เนาะนับตั้งแต่วันที่สามสิบจนฮอดวันที่อ่าห้าเนาะของเดือนพฤศจิกคนเฉพาะคนวันอังคารนี่จะมีความสมบูรณ์แบบแต่ต้องใช้ความอดทนเนาะและใช้ความละเอียดอ่อนเข้ามาในหน้าที่เวียกงานในการตัดสินใจให้คิดตึกตรองคักๆเนาะแล้วจั่งค่อยตัดสินใจอ่าที่จะลงมือทำเนาะอ่ะเป็นแนวใดเนาะเฉพาะคนวันอังคาร